แนะนำวิธีซ่อมนาฬิกาโบราณ SEIKO แบบ ยี่สิบเอ็ด วันด้วยตัวคุณเอง แบบง่ายๆ ล้างเครื่องใส่น้ำมัน ตั้งหลักลูกตุ้มเครื่องก็เดินได้ กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอตอนต่อๆไป
สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาแขวน โบราณนะครับ อ่า SEIKO นะครับ SEIKO แบบรุ่น ยี่สิบเอ็ด วันครับ ปกติจะมีรุ่น เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด วัน อันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันจะพิเศษกว่าเขาหน่อยหนึ่ง จะมา ซ่อมล้างเครื่องซะด้วย แล้วตัวเรือนอาจจะมีปัญหา แตกนิดหน่อยจะมาบิวสักหน่อยด้วย เดี๋ยวมาถอดมา มาล้างเครื่องกันด้วย
SEIKO นี่นะครับ ดูเครื่อง SEIKO นี่เครื่องเครื่องหนึ่ง ถอดหน้าปัดออกมาเลยครับ นี่ครับถอดหน้าปัดเห็นเครื่องนะฮะอ๋อ เครื่องนี้มันยี่สิบเอ็ดวันนะเนี่ย เครื่องเล็ก แต่เครื่องมันสูงนะเนี่ย ร้านนี้ก็ใหญ่นะฮะยี่สิบเอ็ดวัน เดี๋ยวมาถอดออกมากัน ครับหน้าปัดยังสวยอยู่เลยตัวเลขยังสวย หน้าปัดยังใหม่อยู่เลย ลูกตุ้มก็ยังดูสวยนะเนี่ยเนี่ย โอ้ลูกตุ้มสวยอยู่ครับ เยี่ยมเลย ยอดเลยลูกตุ้มสวยมากเพียงกำใหม่เลย ต้องถอดพวกนี้ออกมานะครับ ต้องเข้ามา มาล้างมันรักษานี่นานแล้วฮะ พวกนี้นานๆต้องออกมาล้างแล้วใส่น้ำมันจะทำให้เครื่องมันดีมาดูตัวเรือนกันครับอ่าอันนี้ก็เก่านะครับตามเป็นมา อันนี้มันเป็นไม้อัดนะฮะไม้ เหมือนเป็นเหมือนมันไม้อัดเนี่ยอันนี้มันหลุดเสียไปเลยอันนี้จะต้องหา มาซ่อมบิ้วใหม่ฮะมันจะได้สวยฮะเราต้องหยอดกาวในนี้ หยอดกาวในนี้เพื่อให้เพื่อให้มันซึมเข้าไปเพื่อไม่ให้มันรุ่นออกมา เราใช้กาวนั่นก็พอฮะใช้ กาวลาเท็กซ์ริวเลทำความสะอาดแล้วก็ ลงเลกเกอร์ซะหน่อยมันจะ เคลือบไม้ไปด้วย ฮะอันนี้จะเคลือบไม้ไปด้วย อันนี้ครับเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยฮะเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เก่า อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าถอดออกมาเดี๋ยวนี้ ก็เป็นไม้ที่มันยังไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวเราก็แกะเอาเฉพาะเนี่ยเฉพาะเปลือกอันนี้มาใส่เหมือนกับอันนี้เมื่ออันนี้ก็เหมือนบางๆฮะ บางๆแล้วก็แซะเอาอันนี้ออกมา แล้วมา มาตัดตามอันนี้มาใส่ ในตัวอย่างนี้ได้ได้ตัวอย่างนี้ก่อน แล้วก็มาตัดไม้แล้วมาใส่ได้นะนะครับ ตัดบางๆนี้ฮะพอดีมีเฟอร์นิเจอร์เก่าแกะออกมา วัดเอาแล้วมาใส่นี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไป เนี่ยเดี๋ยวก็ อ่า เนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยนะเนี่ยโอ้โหพอดีสีมันโชคดีมากที่มี เปลือกไม้เฟอร์นิเจอร์เก่าแบบนี้มาใส่พอดีเลย เดี๋ยวต้องใส่กาวลาเท็กซ์ลงไปแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาลงเงาอีกทีหนึ่ง อ่าครับเครื่องอันนี้นะครับเป็น Seiko ยี่สิบเอ็ดวันฮะลานมันจะใหญ่นะครับ กลางแล้วก็ตัว ตัวตีเวลาบอกเวลาแบบ auto นะครับถ้าเราเข็มหมุนไป เราตั้งตั้งครั้งแรกตรงไปแล้วนะฮะหมุนไปแล้วก็ไม่ต้องรอทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็น auto หมุนไปแล้วก็ มันก็ตั้งเองได้เลย แล้วก็ เครื่องนี้นะครับอ่าเครื่องนี้ เครื่องมัน มีความหนา เนี่ย สูงด้วยนะฮะ แล้วก็ ล้างง่าย เนี่ยเครื่องนี้ผมจะเอาเอามาล้างแบบไม่ต้องรื้อหมดเลยฮะนะคุณดู ถ้าคุณเจอเครื่องแบบนี้แล้วก็คุณ ถอดมาล้างเองไม่ต้องรื้อหมดได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาล้างกัน ตอนนี้เรามาล้างกันนะครับ วันนี้จะให้ คุณดูแบบล้างแบบไม่ต้องรื้อหมด เพราะว่าตัวเครื่องนี้มันหนา นะฮะ มันหนา เนี่ยแปรงมันเข้าไปได้ แล้วก็สามารถล้าง ไอ้แกนนี่มันได้เลย เฟืองมันก็ล้างได้ ถ้าตัวก้ามปูนี้ก็ล้างได้ง่าย เนี่ย พวกนี้ล้างได้ง่ายแล้วเฉพาะแปรงเนี่ยเข้าไปหมดได้หมดเลย นะแล้วเฉพาะจักรใหญ่เนี่ย เนี่ยประเดี๋ยวเราเติมน้ำเวลา หยอดน้ำมันไม่มีปัญหาเพราะมันตัวเครื่องมันสูงมันหนา ผมก็เลยให้คุณ ให้ดูแบบไม่ต้องรื้อหมด ถ้าคุณเจอเครื่องแบบนี้นะฮะ Seiko แบบนี้ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย ล้างแบบนี้ได้เลย ครับเวลาไอ้ตัวระบบกันตีอยู่ข้างบนนี้ อันเนี้ย มาเดี๋ยว ถ้าก็ใส่น้ำมันได้ง่ายๆด้วยจุดพวกนี้ ก็ โอเคแล้วผมจะล้างต่อ ล้างให้ค่อยๆล้างให้สะอาดทีละตัวก่อน เมื่อเราล้างทั่วกันแล้วนะฮะ ให้มันผ่าน ลากไปถึงข้างล่างข้างในไปเลย เนี่ย ชุ่มๆเข้าไปผ่านไปข้างในไปเลย โอ้ถ้าอย่างนั้นนั้นแห้งแล้ว ใส่น้ำมันนะ แล้วเดินดีแล้วฮะนะไม่มี
กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคลิปวิดีโอตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับ อ่า เครื่องมันแห้งแล้วนะครับมาใส่น้ำมันกันเลย อ่าจุดสำคัญอันแรก ผมว่าให้ใส่นี่ก่อน จักรใหญ่ก่อนนะครับจักรใหญ่ ใส่ให้มัน ให้มันไหลเข้าไป ให้มันไหลเข้าไปฮะไม่ต้อง นี่เลย เนี่ยสายนี้ สายนี้ถึงเลยเนี่ย สายข้างนี้ถึงเลย สายเข้าข้างๆเนี่ย ตรงนี้สายชุ่มหน่อย เพื่อเวลาขันเวลาหมุนเข็มมันจะได้ลื่นๆเนี่ย และอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ฮะ ก้านตี ก้านตีครับให้มันใส่น้ำมันให้มันลื่นๆมันตีมันจะได้ไม่กินแรง ก็คืออันนี้ครับ เนี่ย ก้านตีอันนี้ ก้านตีอันนี้ครับ แล้วก็แกน แกนหลักมันด้วย ก้านตีอันนี้ ตรงนี้ให้มันลื่นๆแล้วก็หลักหลักที่มันหมุนเนี่ยสามหลักเนี่ย ให้มันลื่นๆนี่ก็ระบบกันตี นี่ครับ แล้วก็อันนี้ด้วย หลักสำคัญเลยให้มันอยู่เข้าไปข้างล่าง ก็ใส่จากข้างหลังข้างข้างหลังอีกทีนึงครับ เนี่ยไม่ได้ตรงนี้ครับต้องใส่ทั้งข้างๆ ใส่น้ำมันจักรใหญ่นะก็ใส่มุมเนี้ยต่อช่วงช่วงนี้ครับ ที่มันเป็นลักษณะว่าตรงเนี้ย เวลาหมุน มันจะมันจะ มันจะอิสระกันนะ เพื่อให้มันมันเวลาหมุนเข็มมันจะลื่น พวกนี้มันจะทำให้มันมันลื่น แล้วก็เบาแรงด้วยมันกินแรงเวลาเวลาเดินนะมันเลยจะลื่นเนี่ยพวกนี้ครับ สายมันจะดีครับ ร้านนี้ก็ใส่น้ำมันแล้วฮะ นี่เวลา เวลาขันเต็มลานเต็มเต็มแล้วก็ ป้ายแบบนี้มันจะลงซึมลงไปข้างล่างอัด ลงเงาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยลงเงาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็เอากระดาษออกแล้วก็มา มาใส่เครื่องประกอบกันนะครับ ไอ้รูพวกนี้นะมันเปื่อยมากครับ อ่าหยอดกาวไว้
ตอนนี้แหละครับ สายเครื่องเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาตั้งแล้ว หลักการที่แรกสักครู่นึงแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เดินดีแล้ว ฮะเดินดีแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปประกอบกันนะครับ เดินดีใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปประกอบหน้าปัด ใส่หน้าปัดกัน โอเคครับใช้ได้แล้วครับ SEIKO ครับอันนี้ก็โอเคเดินได้ใช้ดี SEIKO นะครับ SEIKO ยี่สิบเอ็ดวัน ฮะใช้ได้แล้วโชว์ได้เลย ที่ซ่อมก็โอเคครับแผลที่ซ่อมก็ใช้ได้ ฮะ ใช้ได้ครับ โอเค
ขอขอบคุณที่รับชม หากคลิปวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์บ้าง กรุณากดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ